สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ อยู่กับพี่นะวันนี้นะครับพี่นะจะพามาดูยายจ๋าเกี่ยวนานะครับ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าว
นี่ก็จะเป็นนา
จังหวัดอะไรครับ อยู่จังหวัดอะไรครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
โอเค งั้นก็ พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไปช่วยยายเกี่ยวข้าวนะ โอเค
นี่ก็จะเป็น นาของเรา
นี่ครับนาที่ พร้อมได้เวลาเกี่ยวแล้วนะครับ ต้นข้าวก็จะ สีเหลืองทองสวยงามเลยครับ นี่คือรถเกี่ยวนะครับ รอ สแตนบายไว้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยว รอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะได้เวลาเกี่ยวแล้วครับ
เนี่ยมันมาทำอะไรอ่ะ
ชี้ทำอะไรครับ อันนี้ระหว่างรอยายเกี่ยวข้าวชี้ทำอะไร
โอ้ยทำไมหนูรู้สึกว่าแมงมันแบบ
ชี้ทำอะไรครับ
บินได้อะเมื่อกี้มันมีตัวอะไรเฉี่ยวแล้วมันก็บินมัน
นี่เหรอเปลือกหอย
ใช่ครับทุกคน
แล้วหนูทำอะไรครับ
หาฟอสซิลอยู่ครับฟอสซิล
อ๋อ อุ้ย มีฟอสซิลด้วยเหรอ
มีเราจะหาฟอสซิลหอยกันนะครับ
ตรงนี้นะ
นั่นไงเราเจอหอยแล้วครับหนึ่งอัน
ไหน
นี่ครับ
อ๋อ นี่เหรอ หอยอะไรอะ
หอยดึกดำบรรพ์
โอ้โห ดึกดำบรรพ์เลย
นี่ก็มี เดี๋ยวเราจะมาหาฟอสซิลหอยกันนะครับ ว่าเราจะเจอกี่ตัว เราเจอหนึ่งตัวแล้วนะครับ ตรงนี้มี1 2 3 4 5ตรงนี้ก็มีนะครับ6
สามารถหยิบได้เลยนะเนี่ย
อะไรนะครับ
สามารถหยิบได้เลยนะ
สามารถหยิบได้เลย
ตรงนี้ก็มีครับ มี6ตัวมี7
อืม
โอ้มี 8
โอ้ โห มีเยอะเลย
มี 9
หอยมันมาได้ไงหอยมันมาได้ไง
มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ ทุกคนดูสิ
ไหน
ทุกคนดู
โอ้ย มาแล้ว รถเกี่ยวข้าวมาอีกคันหนึ่งแล้ว
อาชีมาดูอะไรนี่รถเกี่ยวข้าวมา นั่นไง
โอ้เด็กๆ
มาดิมาดิ
อานะตื่นเต้นใหญ่เลย เพราะว่า ยังไม่เคยเห็น เพิ่งมา ดูยายจ๋าเกี่ยวข้าวเป็นครั้งแรก
เดี๋ยวเราจะไปขุด
นี่นะครับ ต้นข้าว สีเหลืองทองอลามเลย ไหนไหน โอ้โห โอเค โอเค อันนี้รถเกี่ยวข้าวมาอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ ใช้2คันในการเกี่ยวนะครับผม ได้เวลาแล้วนะครับ รถเกี่ยว สตาร์ทเครื่อง เตรียมแล้ว นี่ก็เป็นครั้งแรกของเด็กๆนะครับ ที่ได้มาดูการเกี่ยวข้าวนะครับ เริ่มแล้วนะครับ อะนะมาดูดิ สมัยนี้ก็จะ ใช้รถในการเกี่ยวข้าว เกือบจะทั้งหมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันสะดวกและก็รวดเร็ว ระหว่างรอดู รถเกี่ยวข้าวอะนะทำอะไรครับ
ทำครกครับ ทำส้มตำหอยครับ
ส้มตำหอย
เราต้องใส่เครื่องปรุงนะครับเราก็จะมีน้ำนะครับ เราก็จะมีหอยนะครับเป็นเครื่องปรุงนะครับ
ครับ อาชีทำอะไรครับ
ขุดหาฟอสซิลครับ
ขุดหาฟอสซิล
ตรงนี้ไม่มี เฮ้ยตรงนี้มี
ไหนไหน ไม่มีนะครับ
แป๊บนึงเราจะใส่น้ำนะครับเพื่อเป็นน้ำนะครับอันนี้คือน้ำปลาร้านะครับ
โอ้โหน้ำปลาร้า
อันนี้คือน้ำเกลือ
อันนี้ทำอะไรส้มตำเหรอครับ
ส้มตำค่ะใช่ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำหมดก่อนนะครับอู้มีหอยนะครับเดี๋ยวนี่ครับ หอยยั่วๆนะครับใครที่อยากมาซื้อก็ซื้อได้เลยนะครับ
ซื้อได้ยังไงอะสั่งยังไงอะครับ
สั่งในออนไลน์ก็ได้ครับแต่ต้องรอนะครับเพราะว่าเราจะให้คนจีนนะครับที่เป็นออนไลน์นะครับเดินทางมาไกลแล้วก็เชื่อมต่อโดยการที่เราจะให้ไลน์แมนคนไทยนะครับมาส่งต่อนะครับที่บ้านเรานะครับ
สั่ง โอ้โหไลน์แมนด้วย ร้านชื่อร้านอะไร
คนนี้ ร้านส้มตำอีหลุย
อุ้ยมั่วแล้ว นี่เมื่อ เกี่ยวได้ข้าวเปลือกเต็มคันแล้วเขาจะถ่าย ขึ้นรถ บรรทุก ไปเป็นรอบๆนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีเหมือนท่อเป็นท่อลำเลียงขึ้น ถ่ายข้าวเปลือกขึ้นรถบรรทุกอีกทีหนึ่งครับผม
นั่นไง
นี่ครับ ข้าวเปลือกก็ไหลมาตามท่อแล้วก็ลงบน รถบรรทุก เมื่อข้าวเต็มรถบรรทุกแล้วรถบรรทุกก็จะนำข้าวไปที่โรงสี อีกทีหนึ่งครับผม
โอ้ยดินดุม ดินดำ หอย
อันนี้ก็ให้เด็กๆสำรวจเดินตามคันนานะครับ
ฮะ
นี่แม่ลงไปที่นาแล้ว ให้เขา ได้ลอง อยู่กับ ธรรมชาติบ้าง ลดการ
เอาปลาอุ้มหน่อย
ดูมือถือและโซเชียล เดี๋ยวปลาอุ้มครับ อ้าวกระโดดมาเลย สนุกละ
เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ
ได้ติดใจติดใจ
ปลาอุ้มหน่อย
ฮ่า อันนะอย่าไปใกล้ มากระโดดข้ามมา ปึ๊บโอเค นะ เดี๋ยวจะไปกันแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวเราจะไป
ไปไหนต่อ
ให้อาหารปลาที่วัดกันนะครับ
วัดอะไรครับ
วั
วัดไผ่ลงวัว
ดไผ่ลงวัว
ไปบ่อยจะตายมาจำไม่ได้ โอเค ไปกันเลย
ไปให้อาหารปลาที่วัดไผ่ลงวัว
โอเค พอไหมชิ พอไหมพอไหมชิ โอ้ชิร้อนโอเคโอเค ไปกันต่อ
ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับ